สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา นะครับผม สำหรับชุดนี้เลยงานม่อนไข่ หนึ่งกิโลกับสองกิโลงานกอ นะครับผมกำลังทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอก กอนะครับผม มีหนึ่งกอ นะครับผมหนึ่งกอใหญ่เลย อ่ะ สองกอ สองกอใหญ่นี่ออกดอกหมดนะครับไม่ต้องห่วงเลยที่ทิ้งใบเนี่ย สองกอ สามกอ สี่กอนะครับผม ขายแบบขาดทุนมาเลยวันนี้ชุดนี้ กิโลกว่าแล้วงานกอด้วยนะครับผม ใครเอฟทันคือแบบนี่เลย โชคดีเลยแค่ เก้าร้อยบาท รวมส่งเก้าร้อยบาทรวมส่งนะครับผม สำหรับม่อนไข่ชุดนี้คือคุ้มมากมันเป็นงานกอทั้งหมดเลยครับใหญ่อลังการเอาไปลงกระถางหนึ่งกระถางคือสวยเลยได้เห็นดอกแน่นอนนะครับผมงานกอสมบูรณ์นะครับผม ชุดนี้ปล่อยแค่เก้าร้อยบาทปล่อยแบบขาดทุนไปเลยนะครับผมปล่อยแบบขาดทุนไปเลยงานม่อนไข่ ดอกสวยอลังการเป็นพุ่มระยะสวยเลยแหละครับผมและยิ่งเป็นไม้ใหญ่ไม้กออย่างเงี้ยคุณไม่ต้องห่วงเลยคุณได้ชมดอกแน่นอน ไม้รากอากาศพืชอิงอาศัยนะครับผมวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับเลยนะครับผมเห็นไหมครับเป็นกอ กอใหญ่อลังการเลยเดี๋ยวก็เดี๋ยวสักพักน้องเขาก็จะแทงตาดอกแล้วนะครับผม เซตนี้กิโลกว่าเลยครับผมเกือบสองกิโลนะครับผมค่อนข้างใหญ่อลังการเลยผมขายแค่เก้าร้อยบาทรวมส่งนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เอื้องม่อนไข่รูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเสียสละเวลาเข้ามาขอบคุณทุกท่านที่เอฟสินค้าเราไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับผม